สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพูดเรื่องหนึ่งครับ เป็นสโตรกแบบ ไม่มีแรงเลยกับเป็นสโตรกแบบอาการเกร็งเยอะ มีแรงเยอะ กายภาพเหมือนไหม ผมจะว่าบางอย่างก็ไม่เหมือนกันครับ เช่นเคสผมเนี่ยเป็นคนที่มีอาการเกร็งเยอะ เรื่องของถุงทรายเนี่ยที่เมื่อที่ไม่มีแรงอ่อนแรงเนี่ย เขาแนะนำให้ใช้เนี่ย นักกายภาพของผมเนี่ยเขาจะไม่แนะนำให้ใช้นะครับ นอกจากว่าเราสภาพร่างกายเริ่มคลายเกร็งลงแล้ว เพราะว่าถ้าเราไม่มีแรงก่อนไม่มีแรงเนี่ยคือว่าร่างกายเนี่ยมันมีการใช้กล้ามเนื้อเลย ต้องเสริม เบสให้เพื่อมันสามารถยกน้ำหนักมากขึ้น ใช้กล้ามเนื้อมากขึ้น ครับนี่เคสไม่มีแรง แต่ถ้าเคสที่ มีแรงเยอะคือมีการเกร็งนั่นเองนั่นแหละ ถ้าใส่พวกเวทเยอะเนี่ย ทำให้ร่างกายเนี่ยมันเกร็งอยู่แล้ว หมายความว่ามันใช้กล้ามเนื้ออยู่แล้ว ใช้อยู่แล้วก็ไปบังคับมันให้ใช้อีก มันก็จะยิ่งเกร็งขึ้นอีก เพราะคนที่เก่งเนี่ยจะสามารถทำให้มันลดลงก่อน ครับ จะไม่เหมือนกันเนาะ เราเข้าใจว่าผมบอกว่า โรคเนี่ยสโตรกเนี่ย คนที่เก่งกับเก่งหรือว่าแต่คนเนี่ย วิธีการที่เขาออกแบบมาเพื่อการฝึกฝนแต่ละคนเนี่ย ไม่ได้กันนะครับ ไม่เหมือนกัน จะมีเฉพาะตัวแต่ละคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราดูคลิปต่างๆดูหรือว่าฟังผมก็ตามเนี่ย เราฟังเพื่อเรียนรู้ว่าตัวเราเนี่ยเป็นยังไง เราจะมีวิธีการที่ เราต้องทำไงเป็นหลักครับ สำคัญคือเราจะมีนักกายภาพที่เขาจะคอยดูเราว่า เขารู้ว่าแค่เราเนี่ยต้องฝึกแบบนี้ กล้ามเนื้อตรงนี้ตรงนี้ เขาจะรู้นะครับ ซึ่งจะไม่เหมือนเคสอื่นเนาะ เรารู้แค่ดูเป็นหลักได้แต่ว่า ดูเพื่อนๆดูได้แต่ว่า ถ้าทำเหมือนกันทั้งหมดเนี่ยอาจจะไม่ใช่ครับ เพราะว่าอะไรคนเนี้ย รอยโรคอาการของโรคเนี่ยไม่เหมือนกันครับ เหมือนกันนะครับ สโตรกเป็น อ่อนแรงกับสโตรกที่ มีอาการเกร็งเยอะ การที่ทำกายภาพเนี่ยก็มีความแตกต่างกัน นะครับ ไม่เหมือนกันหมดนะครับเนาะ ขอให้เพื่อนดีขึ้นทุกวันนะครับ สวัสดีครับ